สวัสดีครับ หลังจากที่รอคอยกันมานานกว่า 3 เดือน ในที่สุด Apple ก็เปิดให้อัปเดต iOS 15 ตัวเต็มสำหรับผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกกันแล้วครับ การอัปเดตครั้งนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าใช้มากๆเลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูคลิป 15 สุดยอดฟีเจอร์ใหม่ใน iOS 15 ที่คุณต้องรู้ ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 14.8 ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไงบ้าง จะชวนให้อัปเดตแค่ไหน เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15 ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรกทำความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงทั้งคู่ โดย Single Core ลดลงเล็กน้อย แต่ Multi Core ลดลงพอประมาณครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเยอะแบบแปลกๆเลยครับ ความเร็วโดยรวมลดลงทั้ง CPU และ GPU ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คงต้องไปรอดูการแก้ไขในเวอร์ชันหน้ากันอีกทีครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่ผลลัพธ์จะต่างจากเดิมแค่ไหน เราไปทดสอบกันเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iOS 15 ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรกปรากฏว่าใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป 10% หรือ 90% เท่ากับ iOS 14.7.1 ในขณะที่ iOS 14.8 ใช้ไป 9% หรือ 91% เท่ากับ iOS 14.7 ผลลัพธ์ยังไม่มีอะไรน่าห่วงมากครับ การอัปเดตเป็น iOS 15 ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วโดยรวมลดลงแปลกๆ ในขณะเดียวกันก็ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้จะอัปเดตกันต่อก็ได้นะครับ เพราะมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าใช้เพียบ หรือจะรอดูในเวอร์ชันหน้ากันอีกที เพราะตอนนี้ Apple ก็ปล่อย iOS 15.1 Beta 1 ตามออกมาแล้วครับ ไม่นานตัวเต็มก็น่าจะตามมา มาเมื่อไหร่ติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ